วิเคราะห์นะครับในห้าสิ่งที่เห็นเดี๋ยวทีมงานเราที่อยู่ที่สนามตินสุรานนท์เนี่ยอาจจะมีรายงานสดเข้ามาด้วยนะครับ หลายคนนะฮะคุณวิทย์โกโวบอกว่า คุณปูแบ็กซ้ายยังหาตัวแทนธีราทรไม่ได้เลยเมื่อไหร่ อีทีจะเรียกฮิวโก้มาสักทีให้เขาได้ โอกาสลองไปเรื่อยก่อนนะครับวันนี้เขาก็ได้ลองอีกสองคนละแล้วก็ศศลักษณ์
ครับ อืม
ไหประโคนก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้รับโอกาสวันนี้นะครับ เดี๋ยวรอดูนิดนึงนะครับค่อยๆให้เขาหาไปนะฮะ อ่ะคุณข้าว เอ็ม ยู บอกว่าให้โจนาธานเป็น Man of the Match นะอืม อ่าคุณสุทัศน์บอกว่าสุพนัท
อืม
Man of the Match นะครับ กด
ครับ
ไลค์ให้เราด้วยนะครับให้นักเตะไทยด้วยนะครับรวมถึง ส่งคอมเมนต์เข้ามาว่าอยากเห็นใครเป็น Man of the Match แต่จริงๆแล้วเขาเลือกกันเรียบร้อยละในสนามนะฮะ ห้าสิ่งที่เห็นวันนี้นะครับนี่คือบทสรุปของชาติไทยในวันนี้นะครับก็คงต้องสรุปกันโดยทีมงานของเรามาแชร์กับท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ครับ
ห้าสิ่งที่เห็นวันนี้นะครับ ข้อหนึ่งต้องยอมรับว่า สนามสภาพสนามที่มันแฉะอยู่ถึงเจ็ดสิบนาทีก็คือหลังจากนาทียี่สิบเป็นต้นไปเนี่ยนะครับทำให้ทีมไทยต้องปรับรูปแบบเกมมาเล่นทุกคนจะเคยเห็นว่ามาซาฮาดะอิชิสร้างทีมชาติไทยชุดนี้มาตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดด้วยการเน้นให้เล่นบอลตามช่องเล่นบอลกับพื้นเล่นฟุตบอลสวยงามนะครับแต่วันนี้มันต้องปรับเปลี่ยนแผนทั้งหมดและผู้เล่น ที่จัดลงไป แน่นอนนะครับว่าเป็นผู้เล่นที่
อืม
<coughs> ต้องการเล่นในรูปแบบที่อิชิกำหนดเอาไว้อย่างที่ไม่มีฝนอาทิเช่นคาคณะคำยกเนี่ยโยเห็นไหมว่าคาคณะเป็นฟุตบอลคลาสสิกนะครับพอไปเจอสนามแฉะแบบปั๊บเนี่ยประสบการณ์น้อยด้วยคาคณะเสร็จเลยนะฮะ
ครับใช่ ใช่ โอ้โฮ
นี่คือสิ่งที่เห็น
ใช่ๆ
ว่าสนามมันทำให้เกมเนี่ยต้องปรับเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับ
ใช่ ใช่ครับ มันเป็นแท็กติกที่ ที่นักเตะไทยหลาย ๆ คนก็ไม่ค่อยได้เจอนะพี่ปู อย่างปรเมศเงี้ย ครึ่งเวลาแรกเขาจะไปแหวก สาม คนทั้งที่ติดน้ำแล้วติดน้ำอีกอะไรเงี้ย นักเตะไทย
อืม
พอไปเล่นแบบนี้เนี่ย อ่า คือครึ่งแรกเอางี้ดีกว่าพี่ปู นักเตะพยายามเล่นตามแท็กติกก็คือบอลเคาะกับพื้น
ครับ
ไม่พยายามที่จะเปิดบอลยาว
อืม
ที่จะเปลี่ยนแปลงแท็กติกของ
ครับ
ของอิชิอิ ผมก็ว่ามัน มันก็เลยทำให้มันดูยาก มันดูอึดอัดไปหน่อย
อืมอ่ะพอปรับเกมเล่นแล้วก็ต้องชมนะครับว่าเรายังกลับมาสู่ชัยชนะได้ในรูปแบบที่อาจจะไม่ใช่รูปแบบปกติมากนักนะครับนั่นก็คือข้อหนึ่งที่เราเห็นจากวันนี้นะครับข้อสองนะครับเกมรุกของทีมชาติไทยยอดเยี่ยมมากนะครับไม่ว่าจะเป็นด้วยเหตุผลว่าเขาเหลือสิบคนหรืออะไรก็ตามการปรับเปลี่ยนแล้วก็ใส่ผู้เล่นในแนวรุกเข้าไปด้วยจำนวนที่ มากกว่านะครับของอิชิวันนี้นะครับครึ่งแรกเนี่ยเราจะเห็นว่า อนันต์ยอดสังวานอยู่ริมเส้นพร้อมกับเจริญศักดิ์วงกรหน้าเป้ามีตัวเดียวก็คือปรเมศอาจวิไลนะครับแต่พอครึ่งหลังเนี่ยนะครับ
ครับ
อิชิปรับใหม่นะฮะเอาสุพนัทเหมือนตาลงไปเล่น
อือ ๆ
เอาสุภชัยใจเด็ดลงไปเล่นนั่นทำให้เรามีหน้าอาชีพเลยนะครับก็คือสุพนัทสุภชัยและปรเมศอยู่ในสนามพร้อมๆกันนะครับแล้วยังเติมด้วยผู้เล่นริมเส้นอย่างเจริญศักดิ์วงกรนะฮะนั่นทำให้เกมรุกของไทยเนี่ยมันดูดูครบเครื่องดูแข็งแรงขึ้นแล้วสุดท้ายนะครับสุพนัทเหมือนตาก็ยิงไปสองประตู อีกหนึ่งประตูจากชนาธิปสงกระสิน
ใช่
และวันนี้สิ่งที่เราเห็นว่าสุภชัยใจเด็ดซึ่งเคยเป็นหน้าเป้าและพอเขาอยู่หน้าเป้าเนี่ยพื้นที่ของเขากับกรอบเขตโทษที่มันใกล้กันมากนะครับพอเขาถอยลงมาเล่นเป็นตัวหลังกองหน้าผมว่าสุภชัยเล่นได้ดีนะครับในจังหวะ
ใช่ ครับ
พาสบอลให้เพื่อนในจังหวะทำชิ่งกับเพื่อนเนี่ยเขาทำได้ดีแม้จะไม่มีประตูจากสุภชัยแต่มันบ่งบอกว่าในแนวรุกของทีมชาติไทยเนี่ย พอไม่มีธีรศิลป์แดงดานะครับเราก็ยังพอจะหาทายาทขึ้นมาทดแทนได้วันนี้ทำได้ดีนะครับในในเกมรุกของไทยผมให้แนวรุกของเราเนี่ยสอบผ่านไม่ว่าจะเป็นสุพนัทสุภชัยปรเมศอาจวิไลปรเมศไม่มีประตูก็จริงแต่ว่าโอ้ทุ่มเทแล้วก็
อืม
ลงเล่นตั้งแต่นาทีแรกจนกระทั่งถึงท้ายเกมเลยนะฮะ
ครับ คือถ้าหากว่าปรเมศไม่มี ไม่มีศุภชัยพี่ปู เขาดูโดดเดี่ยวนะ
ครับ
แล้วก็
อืมอืม
พอ พอโดดเดี่ยวแล้วเขาไม่ใช่หน้าเป้าอาชีพที่จะ จับบอล พักบอล เทิร์นบอล อะไรอย่างเงี้ย เหมือนศุภชัยใจเด็ดพี่ปู
ครับ
แต่พอเขามี เขามีศุภชัยแล้วเนี่ย เกมรุกของทีมชาติไทยเนี่ย มันสามารถไปพักแล้วก็ทำให้เกมด้านข้างเนี่ย
อืม
มันเล่นได้ง่ายขึ้นพี่ปู พอมันเล่นได้ง่ายขึ้นเนี่ย
ครับ
เจก็เล่นได้ เจก็เริ่มกลับมาโดดเด่น
อืม
พอแท็กติกเริ่มกลับมาโดดเด่น ศุภณัฏฐ์เหมือนตาเริ่มเข้าไปในกรอบเขตโทษได้เยอะขึ้น เจริญศักดิ์วงษ์กร
อืม
เติมแลบได้ตลอด ได้เปิดบอลเข้ามาตลอด อะไรอย่างเงี้ยพี่ปู มันเป็น มันเป็นจุดเด่น
ครับ
มันเป็นความ smooth ที่ พอเปิดเข้ามาในกรอบเขตโทษ โอ้โฮ พวกรอเต็มเลยพี่ปู ไม่ต้องห่วงเลยคราวนี้
อืมอืม
อืม
อืมอืมหายกังวลนะฮะทำให้เราหายกังวลว่าเมื่อก่อนเราจะมีปัญหาในในแนวรุกค่อนข้างมากนะครับอาทีนี้มาถึง
ครับ
สิ่งที่เห็นข้อที่สามนะครับเราก็เคยกังวลอีกแหละว่าคู่เซนเตอร์ของเรามันหาความลงตัวได้ยากมากจนกระทั่งเกิดเสียงเรียกร้องให้โจนาเรียกโจนาธานเข็มดีเข้ามา
<chuckles> ครับ
และเมื่อการเดินทางไปอุ่นเครื่องนะครับฟีฟ่าเดย์ที่เวียดนามก็ได้ลองโจนาธานเข็มดีหนึ่งนัดแล้วก็ทำได้ดีนะครับและจากนั้นมาเนี่ยเมื่อวานนี้เราก็ยังยังคาดเดากันว่า มาซาดะอิชิจะจัดชุดจัดคู่เดิมลงยืนเซนเตอร์หรือเปล่าปรากฏว่าอิชิต้องการดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับแม้ว่าจะอยากเห็นผู้เล่นโดยรวมก็ตามแต่ว่าก็ยังจัดโจนาธานเข็มดีลงยืนคู่กับเอเลียสดอเลาะนะครับและปรากฏว่าเป็นคู่ที่แข็งแกร่งมากและลงตัวมากนะครับ
อืม ครับ อืม
อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยฟุตบอลวันนี้มันเป็นบอลที่เขาโยนเข้าใส่ซึ่งโจนาธานกับ
ใช่ใช่
เอเลียสรูปร่างสูงแล้วก็เล่นลูกกลางอากาศได้ดีด้วยนะครับทำให้ ในกลุ่มของเซนเตอร์แบ็กเนี่ยนะครับของไทยเราคู่นี้น่าจะเป็นคู่ที่ยืนหยัดละจากนี้ไปนะฮะแล้วก็ค่อยหาตัวเสียบเข้ามาแทนเพราะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปร่างเรื่องของวัยเรื่องของประสบการณ์ผมว่าจะเป็นแกนหลักของทีมชาติไทยได้ในขณะเดียวกันแนวรับนะครับอย่างมิเคลสันก็ไม่ต้องพิสูจน์อะไรละนะครับรักษามาตรฐานได้ได้ค่อนข้างดีอยู่ละนะครับเด่นมากหรือเด่นน้อยมิเคลสันก็คงเป็นแบ็คขวาที่หาใครมาแทนยากนะครับในชั่วโมงนี้เราขาดอย่างเดียวก็คือแบ็คซ้ายนะครับที่วันนี้ไม่มีธีราทรนะครับแหมการ
<chuckles> ครับ ใช่ อืม
หาทายาทของธีราทรเนี่ยมันก็ไม่ง่ายแต่โดยภาพรวมเกมรับของเราดีมากๆนะครับ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ พอ พอจับจุดได้นะพี่ปู แล้วก็ทางมาซาทาดะ อิชิอิไม่ค่อยเปลี่ยน สาม คน ถ้าตั้งแต่คู่เซนเตอร์แล้วก็แบ็คขวาพี่ปู เขาก็พยายามหานะ ผมว่าพยายามจะลองอภิสิทธิ์โสรดา พยายามจะลองศศลักษณ์ไหประโคน ผมก็ไม่รู้ว่าใน ในมุมมองของอิชิเนี่ยมัน มัน smooth หรือยัง เพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่ปู
อืม
เพราะว่ามาตรฐานของธีราทรบุญมาทันเนี่ยมันสูงมาก
ครับ
เช่นเดียวกับมาตรฐานของนิโคลัสมิเคลสันทางด้านขวา
ใช่
มันก็สูงมากเช่นกัน
อืม
พอเรามาดูอภิสิทธิ์โสรดาที่อาจจะมีพลาดบ้าง
อืม
เรามาดูศศลักษณ์ไหประโคนถามว่าทำได้ดีไหมก็ดีนะระดับหนึ่ง แต่ว่า
ครับ
เรื่องของการจ่ายบอลยังไม่ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าไม่ชัวร์ถึง เก้าสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย เราก็ต้องเห็นว่าเป็นความแตกต่างที่
อืม
ที่วันนี้เนี่ย อ่า มันก็ต้องไปหาว่า เอ๊ะ จะมีใครที่เข้ามาใกล้เคียงธีราทรบุญมาทันได้หรือเปล่า
อืมอืมอืมอ่ะมาถึงสิ่งที่เห็นในประเด็นที่สี่นะครับผมมองว่านี่คือส่วนผสมที่ดีมากๆของมาซาดะอิชินะครับอย่าลืมว่าตั้งแต่อิชิเข้ามาทำทีมเนี่ยแทบจะไม่ได้ลองทีมเลยแล้วก็ใช้ผู้เล่นที่เคยทำผลงานกับทีมชาติไทยมาด้วยดีโดยตลอดนะครับเพราะว่ามันเต็มไปด้วยทัวร์นาเมนต์สำคัญอย่างฟุตบอลโลกแล้วก็เอเชียนคัพนะครับจนกระทั่งพอจบภารกิจทั้งหมดเราตกรอบฟุตบอลโลกนะครับอิชิจึงได้ สร้างทีมขึ้นมาใหม่นะครับโดยทีมชุดนี้เขาก็กำลังหาสูตรผสมและสุดท้ายเนี่ยสูตรผสมของเขามันลงตัวลงตัวตั้งแต่วันที่ไปเล่นกับเวียดนามชนะเวียดนามในบ้านของเวียดนามมาแล้วนะครับคราวนี้เราจะเห็นว่าในแกนที่เป็นกระดูกสันหลังของทีมชาตินะครับเขาจะไม่ค่อยเปลี่ยนนะครับเซนเตอร์เป็นดอเลาะกับโจนาธาน
อืม <clears throat> ครับ
ประตูยังไว้ใจปฏิวัตินะฮะแล้วก็เอาเอาชัวร์เลยนะครับตรงกลางตรงกลางผสมเลยนะครับ
อืม <clears throat> ใช่ ใช่ วีระเทพ
เพื่อจะเอาใหม่อย่างคณะยกมาก็ต้องมีเจชนาธิปคอยประคองนะครับ
อืม ใช่
มี
วีระเทพ
เตอร์ วีระเทพป้อมพันธ์คอยประคองนะครับข้างหน้านะฮะข้างหน้าอ่ะจะเอาใหม่อย่างอนันต์ยอดสังวานก็ต้องมีพวก
ใช่
เจริญศักดิ์ที่เขาไว้ใจอยู่แล้วนะครับหรือว่าจะเป็นสุพนัท สุภโชคอันนี้เขาเขาก็โอเคอยู่แล้วนะครับผมว่าส่วนผสมชุดนี้มันจะเป็นส่วนผสมที่ทำให้ทีมไทยหลังจากนี้ไปอีกอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ปีนะครับจะใช้ชุดนี้เป็นหลัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และจะเล่นในรูปแบบอย่างที่อิชิต้องการนี่คือการสร้างทีมที่ผสมใหม่ในยุคของอิชิอย่างแท้จริงครับ
ใช่ครับ แล้วผมมองว่าเดี๋ยวจะเห็นนักเตะใหม่ๆขึ้นมาอีกสัก สองสาม คนพี่ปู ซึ่งแน่นอนว่าทุกคนเนี่ยมัน
อืมอืม
มันมีโอกาสได้อย่างคณะคำนกอยู่ๆพรวดมา มาลงตัวจริงในเกมนัดนี้เลยอะไรเงี้ยพี่ปู ปรเมศอาจวิไลอะไรเงี้ย ผมผมว่านักเตะในฟุตบอลลีกที่อายุดีๆ
ครับ
ฟอร์มกำลังขึ้นขาขึ้นเนี่ย ทุกคนมีโอกาสรีดฟอร์มและติดทีมชาติในยุคของอิชิสูงมากพี่ปู ถ้าในยุคเดิมเนี่ยยุคเก่าเนี่ยย้อนกลับไปอีกปีสองปีเนี่ยโหถ้าไม่โหดไม่เก่งไม่ไม่สุดๆจริงๆ มันจะไม่เบียดพวกพี่พี่มุ้ยพี่อุ้มพี่เจพี่ตัง
ครับ
พี่ที่วัดไม่ได้ไงพี่ปู
อืม ครับทีเนี้ยจากนี้ไปเนี่ยสควอตของทีมชาติไทยตัวเลือกของอิชิจะมากขึ้นแล้วครับมันการแข่งขันค่อนข้างสูงในเกือบทุกตำแหน่งต้องใช้คำนั้นนะฮะยกเว้นว่าในตำแหน่งแบ็คซ้ายที่มีท่านหนึ่งบอกว่าพี่อุ้มฝากรอยเท้าที่ใหญ่มากเอาไว้
ครับ อืม
มากเกินไปใหญ่เกินไปนะฮะมันเลยทำให้คนอื่นมาทาบรอยเท้ายากนะครับอ่ะมาถึงบทสรุปที่เห็นข้อที่ห้าของเกมนี้นะครับ
ใช่ ใช่ครับ
ผมขออนุญาตพูดถึงเรื่องการจัดการสนามผมขอสรุปว่าที่ตินสุรนนท์ทำได้ไม่แย่นะครับถูกวิพากษ์วิจารณ์ในช่วงที่มันกำลังสับสนอลหม่านนะครับช่วงที่ฝนถล่มลงมาอย่างหนักในที่สุดนะครับสนามก็กลับมาแข่งขันได้นะครับเนี่ยครับดูสภาพแบบนี้คือมันเป็นสิ่งที่มันเกิดอย่าง
โอ้โห
ตั้งตัวไม่ติดจริงๆเพราะว่ามันฝนเนี่ยลงหนักภายในห้านาทีนะครับแล้วน้ำมันนองด้วยสภาพขนาดเนี้ยแต่ก็ต้องชมว่าหลังจากนั้นอีกไม่กี่นาทีน้ำที่เราเห็นนองท่วมแบบนี้นะครับมันหายไปหมดเลยบ่งบอกอะไรครับบ่งบอกว่าสภาพสนามระบายน้ำได้ค่อนข้างดีนะครับ
ใช่ ครับ
อ่ะแม้ว่าภาพอย่างเนี้ยที่เห็นว่าเอาป้าย A-board มารีดน้ำนะครับผมก็มองว่าอันเนี้ยมันก็เป็นเป็นวิถีแบบของเราโอเคมันอาจจะขาดอุปกรณ์ที่ดูดูเป็นมืออาชีพดูสวยงาม
อินเตอร์ดูอินเตอร์เออใช่
อ่าแต่ว่า อันเนี้ยมันเป็นการระดมคนแล้วก็ใช้ป้ายที่ใหญ่ที่สุดมาในอนาคตผมก็เชื่อว่าเขาน่าจะ หาอุปกรณ์ที่มันมันดีกว่านี้แล้วก็ตอบโจทย์มากกว่านี้นะครับแต่โดยภาพรวม เมื่อการแข่งขันสิ้นสุดลงผมถือว่าพยายามและทำได้ยอดเยี่ยมมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเตรียมผ้าใบมาแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยช่วงฝนตกจริงๆมันจะไม่ได้ใช้ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามนะครับก็ต้องชมนะครับและขอบคุณสำหรับความทุ่มเท
อืม
ทั้งเจ้าหน้าที่ทุกคน
อืม
คนรีดน้ำนะครับทุกฝ่ายช่วยกันอย่างใครไม่เคยเจอวิกฤตแบบนี้ไม่รู้ครับเราในฐานะของคนที่
ใช่
จัดการแข่งขันฟุตบอลพอเจอแบบนี้เข้าไปเนี่ยโอ้โหมันมันหนักหนาจริงๆห้ามอะไรห้ามได้ห้ามฟ้าห้ามฝนนี่ห้ามไม่ได้ครับและต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ากันอย่างเดียวขอชื่นชมชาวจังหวัดสงขลาฝ่ายจัดการแข่งขันที่พาให้แมตช์นี้ผ่านไปได้และจบการแข่งขันด้วยดีนะครับไม่ต้องยกเลิกการแข่งขันแบบบางแมตช์ที่เราเคยเจอนะครับอ่ะนี่ก็เป็นห้าบทสรุปที่เราเห็นจากเกมนี้นะครับ ก่อนจะไปคะแนนความสามารถขอบคุณทุก
อ่ะ ครับ
การกดไลค์จริงๆมาเก้าร้อยแปดสิบเอ็ดแล้วนะครับจะถึงพันละอย่างที่ผมขอผมขอไว้พันหนึ่งนะครับช่วยกันกดหน่อยแล้วช่วยไปกดติดตามใน
อืม
Facebook ฟุตบอลหนึ่งร้อยแปดหน่อยนะครับเราเพิ่งกลับมาทำใหม่แล้วก็มีคนติดตามแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน คนจากเดิมที่เรามีอยู่ สามแสนแปดหมื่น คนนะครับก็รบกวนกันสองเรื่องนะครับอ่ะกดไลค์กันอีกนิดนึงให้มันถึงพันนะครับแล้วเราไป